สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านชีวาชาเล่อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น มีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
เข้ามาก็จะมาเจอห้องโถงแบบนี้เลย กว้างมาก อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถมีสองที่นะคะแล้วก็มีเฉลียงด้วยนะ
แล้ว
เดี๋ยวพามาดูค่ะ เดินถัดมาจากที่จอดรถก็จะเป็นเฉลียงบ้านแบบนี้เลยค่ะ เดินออกมาข้างนอกก็จะเห็นวิวทุ่งหญ้าแบบนี้เลย แล้วก็เห็นวิวภูเขาไกลๆ บรรยากาศดีมากๆ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่เลยจ้า เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ ว้าว ก็กว้างอยู่นะ มีหน้าต่างสองบาน เป็นประตูเลื่อนแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ถือว่ากว้างนะ มาตรฐานห้องครัวเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนบ้าง แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่ดูห้องนอนชั้นล่างเลยมามาเดี๋ยวมาดูห้องนอนชั้นล่างก่อนค่อยขึ้นชั้นบนค่ะ
มา
เพราะว่าอยู่ข้างล่างก็มีห้องนอนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพามาดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่มีหน้าต่างด้วย แล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน้าต่างนี่ โอ้โห ลมเข้าสองทางเลย แต่ว่าห้องนี้ไม่มีห้องน้ำติดนะ แล้วจะเข้าห้องน้ำยังไงล่ะ อ่า เดี๋ยวพามาดูว่าจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนชั้นบนหรือเปล่า
ขึ้นไป
ไม่ นี่ไม่ใช่ห้องน้ำนะ
แต่
เปิดประตูมารับลมจ้า
อืม
อืม แล้วจะพาไปห้องน้ำไหมเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพามานี่นี่นี่ห้องน้ำอยู่นี้อยู่ใกล้ๆเอง เปิดประตูห้องนอนออกมาก็จะมาเจอกับห้องน้ำแบบนี้เลยจ้า เห็นไหมบอกแล้วใกล้ๆภายในบ้านเนี่ยเราสามารถออกแบบเองได้นะ
แต่
อยากได้ห้องนอนกี่ห้อง อยากให้ห้องน้ำห้องครัวอยู่มุมไหนสามารถออกแบบเองได้เลยถ้าไม่สะดวกที่จะออกแบบเองทางชีวาชาเล่เราก็มีแบบบ้านให้เรียบร้อยจ้าขึ้นมาชั้นบนของบ้านก็จะมีสองห้องนอน
แต่ถ้า ขึ้น
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนี้ก่อนนะคะ ห้องกว้างมากเลยนะ มีห้องน้ำติดด้วย ว้าว ดูสิ ห้องน้ำกว้างมาก
โอ้
โอ้ ห้องน้ำกว้างจริงๆ ดูสิ ว้าวเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบห้องน้ำกว้างๆ
เราก็
เห็นแบบนี้แล้วถูกใจเลย
อ่า
ออกจากห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวจะพาไปรับลมอยู่ที่ระเบียงหลังห้องนะจ๊ะ
ประตู
หลังห้องก็จะเป็นกระจกเลื่อนแบบนี้นะคะ ออกมาก็จะเจอกับวิวแล้วก็บรรยากาศลมเย็นๆ เราสามารถเดินทะลุมาเปิดประตูเข้าอีกห้องได้เลยเข้ามาก็จะมาเจอกับห้องกว้างๆแบบนี้เลยนะก็จะเป็นหน้าต่างเปิดประตูรับลมเย็นๆ
เข้า อันนี้
ถ้าเราไม่อยากเปิดประตูข้างหลังห้อง
หน้าต่าง
ห้องนี้ก็จะมีอยู่สองบาน เป็นประตูเลื่อนแบบนี้ค่ะ
แต่พิเศษห้องนี้มีระเบียงข้างหน้าด้วย
สามารถออกไปรับลมทั้งข้างหลังห้องแล้วก็หน้าห้องได้ด้วยนะ ห้องนี้เป็นห้องที่กว้างมีลมเข้าทุกทิศทางเลย แล้วก็มีห้องน้ำติดด้วยนะ เนี่ย อันนี้คือห้องน้ำภายในห้องค่ะ บ้านสวยบนพื้นที่ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร จองด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเหลือหลังสุดท้ายแล้วอ่ะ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 ซื้อบ้านเขาแถมคอนโดด้วยนะหนึ่งห้อง ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะรีบจองด่วนเลยนะ
รีบ
เพราะว่าเหลือหลังสุดท้ายแล้ว ถ้าสนใจรายละเอียดก็ติดต่อมาได้นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ติดต่อมาได้เลยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ